พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เราจะมาทำของว่างสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ มีส่วนประกอบหลักเป็นมันฝรั่งสอดไส้มาด้วยชีสมอสซาเรลล่านะครับ จะถูกเคลือบมาด้วยซอส teriyaki รสชาติกลมกล่อมเข้มข้นทีเดียว เมนูนี้คือ Potato Mochi หรือโมจิมันฝรั่งครับ เริ่มต้นจากการต้มมันฝรั่งนะครับ เราหั่นมันฝรั่งเป็นชิ้นขนาด 1 นิ้วนะครับ ใส่ในน้ำนะครับ แล้วก็นำไปตั้งไฟตั้งแต่ตอนที่น้ำยังเย็นอยู่เลยนะครับ หลังจากน้ำเดือดนะครับ เราจะต้มต่ออีกประมาณ 8-10 นาทีนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ พอมันฝรั่งสุกดีแล้ว เราก็นำออกมาบดครับ เราควรจะเทสมันฝรั่งนะครับ ใช้ส้อมจิ้มลงไปนะครับ ถ้าเขาไม่มีแรงต้าน แปลว่าใช้ได้แล้วครับ เอาละเดี๋ยวเราจะบดนะครับ เราใช้ที่บดมัน ใครไม่มีนะครับ ก็นำไปใส่เครื่องบดสับ หรือว่าจะปั่นก็ได้นะครับ ในขณะที่มันของเรายังร้อนๆอยู่นะครับ แป้งมันฮ่องกงครับ สัดส่วนของแป้งมันฮ่องกงนี้เราปรับได้ตามความชื้นของตัวมันฝรั่งนะครับ ถ้ามันของเราเนี่ยทำให้สุกโดยการนำไปอบ เขาอาจจะมีความชื้นที่น้อยกว่านี้นะครับ ดังนั้นแป้งก็ลดลงได้ นวดให้เข้ากันดีครับ เราปั้นส่วนประกอบมันบดนะครับเป็นก้อนๆคนชั่งน้ำหนักออกมาได้ประมาณก้อนละ 65 กรัมนะครับได้ทั้งหมด 8 ก้อน ในระหว่างที่เรารอให้มันฝรั่งของเรานะครับเย็นตัวลงนะครับเราจะมาทำซอส teriyaki ครับถ้าพูดถึงโชยุต้องเป็นคิโคแมนครับกลิ่นหอมมากทีเดียวนะครับแล้วก็หมักด้วยวิธีการแบบธรรมชาติครับสิ่งที่ซอส teriyaki นะครับจะขาดไม่ได้เลยเพราะช่วยเพิ่มความหวานจากธรรมชาตินะครับแล้วก็ช่วยทำให้ตัวซอสของเราเนี่ยนะครับเงาแล้วก็สวยนั่นก็คือมิรินนั่นเองครับมิรินเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบที่เราใช้เยอะที่สุดนะครับน้ำตาลทรายแดง1ส่วนโชยุ1ส่วนมิริน3ส่วนครับอย่างที่เรารู้นะครับมิรินก็คือสาเกหวานนั่นเองหลายๆคนก็อาจจะกังวลว่าเด็กจะทานได้หรือเปล่าเรานำไปตั้งไฟครับเพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์ก็จะระเหยออกไปหมดนะครับตั้งไฟให้น้ำตาลละลายเราจะเคี่ยวให้ข้นขึ้นเล็กน้อยครับ หลังจากที่เดือดนะครับเราลดไฟลงเล็กน้อยครับเคี่ยวเป็นเวลาประมาณ3นาทีครับเวลาที่ซอสยังร้อนนะครับก็จะมีลักษณะที่เหลวแบบนี้อย่าไปโดนเขาหลอกนะครับบางทีพอเย็นลงแล้วจะแข็งเป็นทอฟฟี่นะครับถ้าเขามีความหนืดที่เวลาเราคนนะครับและสามารถเคลือบหลังช้อนได้แบบนี้พอแล้วครับยกออกจากความร้อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็พักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องส่วนประกอบมันบดของเราเนี่ยเย็นตัวลงแล้วเดี๋ยวเรามาขึ้นรูปกันเลยครับ อุณหภูมิน้ำมันเราใช้อยู่ที่ประมาณ 150 องศานะครับ ระวังอย่าให้ร้อนเกินไปนะครับ ไม่งั้นชีสด้านในเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแตกออกมานะครับ พลิกไปพลิกมาได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องพลิกหนเดียว เดี๋ยวหลังจากที่เราทอดนะครับ จนผิวด้านนอกกรอบดีนะครับ เราก็จะนำออกมาพักนะครับ ก่อนเสิร์ฟเนี่ยสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะทาซอส teriyaki ครับ ตอนนี้ซอสของเราก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ Potato Mochi นะครับ เอาใจคนชอบมันบดนะครับ มากับชีส mozzarella นะครับ แล้วก็เคลือบมาด้วยซอส teriyaki รสชาติเข้มข้นทำไม่ยากเลยครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ